สวัสดีครับเพื่อนๆเที่ยวทั่วไทยกับมหาวิไลคนเดิมนะครับ วันนี้จะพามาไหว้พระบรมบรรพต เจดีย์ภูเขาทอง มีประวัติความเป็นมาที่ยิ่งใหญ่เป็นพุทธสถานที่สำคัญของวัดสระเกศ ราชวรมหาวิหาร เพราะสร้างโดยพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรี ถึงสามพระองค์ คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ใช้เวลาในการก่อสร้างประมาณห้าทศวรรษ ปัจจุบันมีอายุกว่า สองร้อย ปี เจดีย์ภูเขาทองมีความสูงประมาณ หนึ่งร้อย เมตร กว้างประมาณ ห้าร้อย เมตร ข้างในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้านนี้จะเป็นพระอัฏฐารส เป็นพระพุทธรูปปางห้ามญาติศิลปะสกุลช่างสมัยสุโขทัยตอนต้น มีอายุกว่า เจ็ดร้อย ปี มีความสูง ยี่สิบเอ็ด ศอก หนึ่ง นิ้ว หล่อด้วยทองสำริดทั้งองค์ โดยไม่มีรอยเชื่อมต่อ ประดิษฐานอยู่ภายในวิหารวัดสระเกศนะครับ ส่วนองค์นี้จะเป็นหลวงพ่อดุสิต เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย เดิมเป็นพระประธานที่พระอุโบสถวัดดุสิตมาก่อน ปัจจุบันประดิษฐานอยู่ที่วิหารวัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับ ส่วนด้านนี้จะเป็นพระประธานในพระอุโบสถ วัดสระเกศราชวรมหาวิหารนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ